หนุ่มนักรูบิกค่ะ ผู้มีชื่อเสียงชาวยูเครนนะคะ ผู้เป็นหนึ่งใน ambassador ของเป๊ปซี่ค่ะ ได้ทำภาพศิลปะนะคะ เป็นรูปลิซ่าblackpink ค่ะ โดยเขาค่ะใช้รูบิกนะคะที่เขาถนัด นับว่าเป็นผลงานที่สวยงามที่สุดอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ของหนุ่มชาวยูเครนค่ะ ที่มีชื่อว่า Alex Ivanchuk นะคะ เขาค่ะเป็นหนุ่มชาวยูเครนค่ะ ผู้หลงใหลคลั่งไคล้การเล่นรูบิกนะคะ แล้วก็มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากด้วย เพราะว่าชนะนะการแข่งขันเนี่ยมากว่า 23 ครั้งแล้วนะ ซึ่งปกติค่ะ เขาก็มักจะใช้รูบิกของเขานะคะ เอามาประกอบกันนะคะ เป็นภาพของคนดังต่างๆมากมายค่ะ แล้วก็ผลงานของเขาค่ะ ก็ถูกพูดถึงนะคะ ในวงกว้างอีกด้วย เมื่อลองเข้าไปค้นหาข้อมูลค่ะ ก็พบว่าเขานะคะเป็น ambassador ให้กับทางเป๊ปซี่นะคะ ที่ยูเครนอีกด้วยค่ะ ซึ่งเขาค่ะภูมิใจมากนะคะ ที่ศิลปะของเขาค่ะ โดยการใช้รูบิกเนี่ยเอามาทำเป็นภาพ ทำให้ผู้คนค่ะชื่นชอบนะคะ และหลายคนก็ชื่นชมในศิลปะที่สร้างสรรค์อันนี้ด้วยค่ะ ก็เก่งจริงๆนั่นแหละค่ะ แค่จะทำให้มันครบสีทุกด้านเนี่ยก็ว่ายากแล้วนะคะ แต่เนี่ยเทพขิงๆเลยค่ะ แบบว่าต้องกำหนดนะคะ แล้วรู้ว่าจะหมุนสีตรงไหนนะคะ ให้ตรงกับตรงไหนถึงจะเอามาประกอบกันเป็นรูปหน้าคนที่ทำได้แบบที่ตั้งใจเนี่ยค่ะ ซึ่งหนุ่มคนนี้ค่ะก็ทำเอาไว้อยู่หลายภาพนะคะ อย่างที่เห็นก็มีภาพของโมนาลิซาก็มีนะคะ หรือว่าพระเอกไอรอนแมนอย่างโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์ก็มีนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะภาพล่าสุดก็เป็นภาพของน้องลิซ่าblackpink นะคะ เขาบอกว่ามีคนเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์เขานะคะ ใน account ใน TikTok ของเขาค่ะ แล้วก็มีการบอกว่า เนี่ยทำเสร็จแล้วเนาะ เจ้าตัวก็อยากจะให้ลิซ่าเห็นด้วยค่ะ ก็มีการแท็กไปถึงน้องลิซ่าด้วยนะคะแอดก็เอามาฝากแล้วกันค่ะ เป็นผลงานล่าสุดนะคะ รูปล่าสุดที่เป็นรูปภาพของน้องลิซ่าค่ะ ที่ทำจากรูบิกนะคะ ที่หนุ่มชาวยูเครนคนนี้ค่ะ เขาภูมิใจนำเสนอนะ เอามาให้ดูแล้วกันค่ะ เห็นแล้วก็ประทับใจนะในความสามารถของเขาค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า